อ่ะโอเคครับสำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ก็เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของ Prime Resurgence ประจำเดือนกันยายนปี 2023 นะครับผมสำหรับในรอบนี้ก็จะเป็นคิวของตัวละคร Equinox Prime แล้วก็Wukong Prime นะครับ สำหรับใครที่รอ 2 ตัวนี้อยู่นะฮะก็สามารถที่จะไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมดีกว่าว่า 2 ตัวนี้มาพร้อมกับอะไรบ้างเพราะว่าลุงเองก็จำไม่ได้ละนะ
Please return.
อ่ะโอเค
Covered in blood.
วิธีการก็มาตรงใน Market นะฮะกด Category แล้วเลื่อนมาตรงคำว่า Prime Resurgence นี่นะฮะ
Primes.
นี่เลยนะครับ
As bright as if they were forged
สำหรับ ใครที่แบบว่า ขี้เกียจฟาร์มอยากได้เลยทุกอย่างแบบไม่ต้องใช้เวลามากนะฮะก็สามารถที่จะไปเติมRegal
yesterday.
Aya หน้าเว็บนะฮะแล้วก็สามารถที่จะซื้อเป็นแพ็คได้เลยนะก็จะมีแพ็คแยกทั้ง Equinox ธรรมดานะแล้วก็แพ็คเอ๊ะทำไมไม่มี Wukong แยกวะน่าจะมีนะแต่ว่าอ่ะนี่ไง Wukong แพ็คนะมันโผล่มาข้างล่างนะแยกกันเห็นไหมแพ็คละ6 Regal Aya นะครับผมแล้วก็แต่ถ้าใครที่แบบว่าเอ๊ะไม่มีอะไรสักอย่างเลย อยากจะซื้อแพ็คใหญ่ไปเลยได้ไหมก็ได้ก็คุ้มกว่านะเพราะว่ามันเพิ่มมาอีกแค่4 Regal Aya แล้วก็สามารถที่จะได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ได้ Endo ได้แพลตินัมเพิ่มด้วยใช่ป่ะไม่ใช่ดิแพลตมันได้ตอนซื้อนั้นแล้วนี่หว่ามันได้ตั้งแต่ตอนซื้อไอตัว Regal Aya ละนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวมันมีมาพร้อมกับอะไรบ้างนะฮะเริ่มมาที่ตัวละครตัวแรกก็คือ Wukong Prime นะครับก็จะมาพร้อมกับนี่เลยนะฮะอาวุธปืนหลักนะฮะชูก Prime นะครับเป็นอาวุธปืนประเภทหน้าไม้นะครับผมถามว่าดีไหม ก็สำหรับลุงนะส่วนตัวเลย <laughs> ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ก็พอเล่นได้แต่ว่าไม่เล่นดีกว่านะ แล้วก็อาวุธ melee นะครับนิงคอนดิ Prime นะเป็นอาวุธประเภท ลุงก็เรียกไม่ถูกว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะแต่ว่าลุงเรียกมันว่ากระบอง3ท่อน2ท่อนนะกระบองบรูซลีนะฮะก็ใช้ได้เลยถือว่าน่าจะเป็น top tier ของอาวุธประเภทนี้เลยนะครับสำหรับนินคอนดิ Prime นะฮะ โอเคส่วน Equinox Prime นะครับก็จะมาพร้อมกับอาวุธ2ชิ้นเช่นกันนะก็จะมีอาวุธปืนหลักชื่อว่า Stardava Prime นะครับเป็นอาวุธปืนประเภท Assault Rifle นะที่สามารถยิงได้2โหมดก็คือโหมด auto กับโหมด Semi Auto นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอาวุธ melee ชื่อว่า Tipedo Prime นะฮะ ลุงเรียกมันว่าไม้พาย <laughs> แม่งโคตรเหมือนไม้พายเลยเป็นอาวุธประเภทstaff หรือว่า ไม้เท้านะครับ ลุงว่าน่าจะเป็น top tier ของอาวุธประเภทนี้เลยเพราะว่า stat ถือว่าใช้ได้เลยทั้ง cri เยอะ status เยอะแล้วก็ slash นำโด่งมาเลยนะฮะ แต่ว่าคนไม่นิยมใช้กันเท่าไหร่เพราะว่า follow through มันน้อยนะมันทำให้ตีหลายๆตัวไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็ stat มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะแต่ว่าถามว่าถ้าจะบิวเล่นได้ไหมก็โอเคนะครับลุงก็ว่าโอเคอยู่นะ อ่ะนอกจากจะมาพร้อมกับอาวุธแล้วนะครับทั้ง2ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Prime Accessory ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรตัว Prime อาวุธ Prime เดี๋ยวผมไปฟาร์มเอาก็ได้นะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า Prime Accessory เนี่ยเราไม่สามารถที่จะฟาร์มได้ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องเติม Regal Aya มาซื้อนะครับถ้าเป็นในส่วนของ Wukong ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยนะฮะเป็นอ่านว่าอะไรวะแซนแชง ซันจัง Prime คูโบร Bundle นะก็จะเป็นในส่วนของชุดเกราะของน้องหมาคูโบรนะก็จะมีนี่ หน้าตานี้ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะอ่ะอันนี้ไม่รู้บนไปเทียบกับตัวไหนของลุงนะแต่ว่าก็ดูง่ายดิตรงขานะก็จะมีเหมือนเป็นจังหวะด้านหลังตรงนี้นะเป็นโค้งๆแล้วก็ตรงขาหน้าก็จะเป็นแบบเนี่ยแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะแล้วก็ตรงปลอกคอก็จะมีตุ้งติ้งกลมๆห้อยนะแล้วก็จะมีหงอนตรงหลังคอนะเป็นออกมา3แง่งแล้วก็จะมีคล้ายๆแบบที่รองคางนะประมาณนี้ลุงว่ามันรกไปนะ <laughs> เอาจริง ส่วนตัวลุงว่ามันรกไปนิดนึงแต่ถ้าใครชอบก็ได้นะแล้วก็นี้อะไรอ่ะคอล่าเหรอปลอกคอไอ้นี่ลุงจำไม่ได้ละอ๋ออันนี้มันน่าจะแถมมาให้ มันน่าจะแถมมาให้เลยปะวะไม่แน่ใจแต่มันมีชื่อเฉพาะเลยอะไนเชนคูโบโครา อันนี้ปกติแล้วคอล่ามันจะไม่บวก stat อะไรนะมันก็จะมีแค่แบบ คอล่าแบบ Prime ที่มาพร้อมกับ Trinity Prime ที่จะบวกแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีผลอะไรหรือเปล่าแต่คิดว่า มันเป็น Prime Access อะน่าจะไม่มีส่วนไม่มีผลกับ stat มั้งน่าจะเป็นแฟชั่นเฉยๆแบบเอาไว้เปลี่ยนปลอกคออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แล้วก็จะแถมในส่วนของสีนะฮะสีก็จะมีสีขาวนะครับ Derelict White แล้วก็มีสีน้ำเงินออกแบบน้ำเงินสว่างๆหน่อย Tidal Blue นะฮะแล้วก็ Corrupted Gold ก็จะเป็นสีทองนะเผื่อใครอยากแต่งขนให้เป็นแบบสีทองๆเงี้ยรู้สึกว่าสีพวกนี้จะใช้ได้กับทั้งหมาทั้งแมวเลยนะเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มคือถ้าคุณซื้อ Prime Access นี้มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเกราะไม่สวยคอล่าไม่สวยเนี่ยก็สีตรงเนี้ยสามารถใช้ได้กับทุกตัวเลยนะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ skin น้องหมานะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่เกราะนะเป็น skin เฉยๆนะก็ทำให้หมาของเราจากหน้าตาแบบเหมือนขี้เลื้อนอะไรเงี้ยก็ทำให้มันดูแบบเปล่งปลั่งขึ้นมาได้ดูสมบูรณ์ขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครแบบว่ามีหมาขี้ก้างอะไรเงี้ยใส่ skin นี้ทับไปได้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นในส่วนของพวก segment ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่แบบ craft มาให้แล้วนะเราก็สามารถไปติดตั้งได้เลยนะเผื่อใครที่แบบขี้เกียจ craft อะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าคนที่เล่นมาประมาณนึงแล้วอ่ะลุงว่าน่าจะติดตั้งแล้วแหละทั้ง Incubator Segment แล้วก็ไอ้ Nutrio อะไรพวกนี้แต่เผื่อใครที่แบบเพิ่งมาเล่นไงแล้วซื้อมาก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา craft เองนะแล้วก็แถมไข่หมามาให้นะ Genetic Code นี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นที่ขูด imprint ป่ะใช่ไหมน่าจะใช่ถ้าผิดพลาดไงขออภัยนะเพราะลุงก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้นานละแล้วก็อันนี้ที่ฟักไข่หมานะ ก็สนนราคาทั้งหมดเนี่ยทั้งเซตเนี่ยอยู่ในราคา2 Regal Aya นะครับก็ถือว่าแพง <laughs> สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นหมาเป็นหลักนะถือว่าแพงอยู่แต่ถ้าเกิดใครแบบเป็นสาย collector ก็คงจะต้องซื้อนะฮะเพราะว่าไอ้พวกนี้ไม่มีขายทั่วไปนะครับผม โอเคชิ้นแรกจบไปต่อมาชิ้นที่2นะจะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร Ephemera นะครับชื่อว่า Corposant Prime Ephemera นะครับมันจะเป็นแบบ อันนี้เป็นข้อเสียนะก็คือใครจะ
Save your shot until you're sure of your target.
เล่น Ephemera เนี้ยแม่งต้องเปิดไอตัวของ option ที่มีชื่อว่า อะไรนะเนี่ย GPU Particle เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นแสงออร่าระเบิดไประเบิดมา ซึ่งลุงปิดไว้เพราะเวลาเราไปเล่นจริงๆอ่ะเวลาเราตีมอนแล้วมีละอองออกมา มันทำให้เกมแบบประมวลผลเยอะแล้วมันกระตุกไง ถ้าคอมใครดีๆหน่อยก็น่าจะชอบแต่ลุงไม่ชอบมันกระตุกแล้วก็แสบตาด้วยแต่ว่ามันมีผลกับไอออ
No guarantees with void relics.
ร่านี้ไง เนี่ยมันจะมีแบบวิ่งฟิ้งขึ้นมา
Just like life.
เห็นปะวะ อันนี้มันอยากจะยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวลุงไป
Damn,
โชว์ให้ดูในแต่งตัวละครแล้วกัน
sure I can't tempt you?
จะได้เห็นชัดๆไปเลย ตึ๊บattachment นี่ไม่ใช่ ephemera ตรงไหนวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคอต้องพิมพ์คอนี่เห็นไหม มันก็จะแบบ เชื่อไหมไม่ขึ้นวะอันนี้ไงมาละเห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนแบบเอฟเฟกต์แบบว่าระเบิดไประเบิดมาเหมือนมีระเบิดตุ้มตั้งรอบตัวตลอดเวลาคือถ้าคนชอบก็ชอบอ่ะคือแรกๆอ่ะมันเป็น Ephemera ตัว Prime ของอันแรกเลยมั้งที่มันเข้ามาแล้วแบบว่ามันแปลกๆตา แต่ว่าพอนานๆไป Ephemera ใหม่ๆเข้ามามันดูสบายตากว่าแล้วก็เอฟเฟกต์ก็อลังการงานสร้างไม่แพ้กันเนี่ยเขาก็เลยเลิกใช้กันไปนะแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสาย collector หรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวเงี้ยก็ซื้อก็ได้แต่ว่าส่วนตัวลุงก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เป็นสาย collector นะลุงไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันแสบตาจริงมันมีผลต่อการเล่นมากๆเลยใครอยากจะถนอมสายตาหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้เปิดไอตัว GPU Particle Quality อยู่แล้วอะแม่งก็ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าใส่กับไม่ใส่มีค่าเท่ากันนะครับ โอเค ของ Wukong น่าจะมี2ชิ้นนี้นะฮะ ต่อมาเป็นของ
Might want to refine any relics you get.
Equinox นะครับจะมี2ชิ้นเช่นกันนะชิ้นแรก เป็นผ้าคลุมนะครับ
For luck.
ผ้าคลุมแบ่งเป็น2ฝั่ง แต่งได้2เฉดนะอันนี้ลุงว่าสวยอันนี้น่าสนใจถ้าใครชอบผ้าคลุมนี้จะซื้อก็ได้มันดูหรูอันนี้ดูสมกับเป็น Prime Access นะครับที่แท้ True นะ แล้วก็จะมีส่วนของชุดเกราะนะครับชุดเกราะก็จะเป็นเนี่ย Nava Prime Set นะ ลุงว่าเกาะอกอะใช้ได้นะครับแต่ว่ามันดูยาวนิดนึงเกาะไหล่ลุงเฉยๆนะแต่ว่าถ้าใครชอบก็ได้มันแบบ บอกไม่ถูกมันย้วยอ่ะแล้วก็เกาะขาก็เหมือนกันเหมือนเกาะแขนนะแต่ว่าติดตรงขาแทนประมาณนี้นะครับ ก็สนนราคาอยู่เซตละ2Regal Aya นะครับส่วนผ้าคลุมก็2โอ้โหสรุปว่า Prime Accessory นี่คือชิ้นละ2 Regal Aya เลยเนี่ยถือว่าแพงใช้ได้อยู่แต่ก็โอเคเข้าใจได้เพราะว่า อย่างผ้าคลุมอย่างเงี้ยมันก็ถ้าเทียบเป็นเงินมันก็น่าจะประมาณ100กว่าบาทเนาะก็เท่ากับไอ้ Prime เอ้ยไม่ใช่ Prime เท่ากับ TennoGen นะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่บอกว่าเอ้ยลุงผมแบบว่าสายฟรีอะผมไม่แบบไม่สนใจของแต่งตัวแล้วก็แบบไม่ได้อยากเติมตังค์ซื้อผมฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะครับถ้าจะฟาร์มก็เอาตัวอาญาที่ได้มาจากในส่วนของอะไรนะ การไปลงด่านพวกแบบด่านฟาร์มอาญามันก็จะมีด่านดาววอยเนาะแล้วก็ bounty ต่างๆแล้วก็เปิดกระหล่ำสุ่มเอาจากแต้มเมืองหรือว่าแต้มฝ่ายอะไรเงี้ยก็จะได้อาญามาที่เป็นหยดน้ำเนี่ยแล้วก็มาแลกได้นะครับก็จะมีกระหล่ำนะ ลิท N13 นะ ลิท S13 Neo Z9 นะครับ Neo E3 Meso W2 นะครับ S T9 น่าจะมีแค่นี้6ลูกนะครับ ลุงยังไม่เคยมีสักลูกเลยอ่ะงั้น มันน่าจะเป็นลูกใหม่มั้งเพราะว่าเท่าที่ลุงจำได้เนี่ยเหมือนกับว่า Wukong กับ Equinox เนี่ยมันเคยเป็น Resurgence มาหลายรอบแล้วแต่ว่าเหมือนมันจะไม่เคยมาพร้อมกันนะถ้าลุงจำไม่ผิดนะเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเคยมาพร้อมกันจริงๆอ่ะอย่างน้อยลุงมันจะต้องมีแบบแลกไว้บ้างสักอัน2อันแต่อันนี้คือแบบไม่มีเลยแม้แต่อันเดียวนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นกระหล่ำใหม่นะเอาว่าถ้าใครที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะแลกกระหล่ำพวกนี้ไปฟาร์มกันได้อย่างเมามันนะครับผม แต่ว่าเอาจริงนะราคาพวกนี้ไม่ได้แพงมากหรอกคือถ้าเกิดคุณดวงจู่มากเปิดไม่ได้จริงๆอ่ะก็ฟาร์มอย่างอื่นแล้วไปซื้อก็ได้นะยิ่งตอนนี้มันกลับมาใหม่ราคาน่าจะเหลือแบบหลักสิบอ่ะ น่าจะแพงสุดน่าจะเป็น Wukong อ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะขายได้ประมาณเกือบ100ตอนนี้น่าจะลงไปสักเต็มที่ก็60อ่ะ ส่วน Equinox นี่น่าจะประมาณ 40-50 ประมาณนี้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบคนนิยมเท่าไหร่นะฮะอย่าง Wukong เมื่อก่อนแพงเพราะว่า meta ไงเดี๋ยวนี้ก็โดน Revenant แย่งงานไปแล้วนะ อ๋อแล้วก็นอกจากนี้นะก็มีตุ๊กตาเป็น Knocker Statue มาขายด้วยนะครับสำหรับในส่วนของEquinox นะก็จะมีทั้งล่างกลางอันนี้กลางคืนหรือกลางวันวะอ๋อกลางวันนะไอ้กลางคืนนี่เขียนว่า night กลางวันอะไรวะนี่ แล้วก็มีร่างกลางวันนะครับร่างนี้ป่ะไม่ใช่ร่างนี้สินี่ร่าง day นะตัวสีดำ แล้วก็ร่างเป็น2ร่างนะ combine กันระหว่างกลางคืนกับกลางวันนะ แล้วก็ Wukong นะมีแค่อันเดียว เผื่อใครอยากสะสมตุ๊กตาให้ครบไงก็ ไอ้เหี้ย Equinox นี่คือกวนตีนนะ ทำมาแบบหั่นขายเป็นแบบ DLC เลยแบบว่าถ้ามึงอยากได้ครบมึงต้องแบบซื้อ3ตัวนะ <laughs> โคตรแบบเปลืองเลโก้ชิบหายเลยดีนะลุงไม่ใช่สาย collector ไอ้พวกแบบตุ๊กตาไม่งั้นแม่งลำบากชีวิตนะ ส่วนไอ้ฟอสกับแม็กนี่ลุงไม่ได้พูดถึงนะเพราะว่ามันเป็น limited time ที่มาจนถึงน่าจะสิ้นปีมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้วนี่ใช่อีก3เดือนเนี่ยยาวๆเลยแม็กกับฟอสนี่ราคาตกยาวๆลุงบอกเลย อ่ะโอเคสำหรับ Prime Resurgence ในเดือนนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม
Go. Not rushing to things.
โอเคแต่ว่ายังไม่จบนะครับยังมีข่าวอีกเรื่องนึงอยู่นะฮะ อ่ะ สำหรับข่าวอีกเรื่องนึงนะฮะหลายคนน่าจะเห็นกันไปแล้วถ้าเกิดใครติดตามลุงแมวในเพจอยู่นะฮะก็คือในส่วนของ Twitch Prime นะถ้าเกิดว่าใครสมัครไว้นะครับก็สามารถที่จะไปเคลมของรางวัลจากหน้า Twitch นะครับเพื่อรับเข้ามาใน ID ได้นะสำหรับในเดือนนี้ก็จะเป็นในส่วนของVerv Armor Set นะครับก็จะเป็นชุดเกราะก็จะมีประกอบไปด้วยเกราะไหล่นะฮะสองข้างเกราะอกแล้วก็เกราะขานะครับผม เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสมัครกันไว้นะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่า Prime Video ในไทยใช่ไหมที่เปิดให้ดูหลายๆอย่างเลย <coughs> ถ้าใครสมัครไอ้ Prime Video นั้นไว้อะก็สามารถล็อกอินตรงนั้นใน Twitch แล้วก็เอามารับได้เช่นกันนะแต่ว่าอย่าลืมผูก ID ตัวเองกับไอ้ใน Warframe อ่ะเข้ากับ ID Twitch ID Twitch ด้วยนะเพราะว่าเวลากดรับไปแล้วของจะได้ส่งเข้า ID ของเรานะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหน้าตาของไอ้ตัว Verv Armor Set นะฮะจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างถ้าเรารับมาใช้แล้วนะฮะอ่ะ ลุงขอไปเป็นในส่วนของนี่เลย นี่นะครับแต่งรอไว้แล้วนะฮะ นี่คือหน้าตาของเจ้า Verv Armor Set นะฮะอันนี้เกาะไหล่นะ สังเกตดูมันจะแบบเหมือนดุกดิกดุกดิกได้เห็นไหม แต่ว่าพอดีว่า background ลุงแสงมันเยอะไปหน่อยมันเลยแบบว่าแต่งออกมาแล้วนะเดี๋ยวลุงใช้วิธีการนี้แล้วกัน ลุงไปโชว์ให้ดูในห้อง ห้อง capsula แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะ โอเค นี่เลย หามุมกันฮึบ อาเซนอน โอเค นี่เลย อันนี้เห็นชัดละนี่ background ไม่ดึงสายตาเกินไปละ โอเค นี่นะฮะนี่จะเป็นในส่วนของชุดเกาะไหล่นะฮะเห็นไหมดุกดิกดุกดิกได้ ดูด้านหลังลุงว่าโอเคนะ มันทำให้ไหล่ดูกว้างขึ้นแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อ่ะมันแบบ แต่ก็พอได้แก้ขัดได้อยู่นะเผื่อใครที่แบบเป็นคนชอบแบบเกาะที่ทำให้ดูไหล่กว้างๆ เกาะอกก็ โอเคนะ คือถ้าตัดตรงข้างออกไปอ่ะมันก็ให้อารมณ์เหมือนเน็กไทเหมือนกันนะก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ตรงเกาะขานะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนแมงป่องเกาะขา <laughs> ดูแบบเห็นไหมอันนี้คือก้ามแมงป่องเนี่ยสองข้างเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นหางแล้วก็เป็นตัวแมงป่องทำอย่างนี้อยู่ ก็ได้ ลุงว่ามันเป็นเกาะที่แบบสำหรับลุงอ่ะมันไม่ได้เท่ไม่ได้สวยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปแต่งแบบมีมให้มันเข้ากับสัก skin หนึ่งอ่ะลุงว่าได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาลอง random skill เอ้ย random สีดูแล้วกันว่าแต่ละสีมันจะโอเคหรือเปล่าถ้าแต่งออกมาแล้วนะฮะ สีแรกโอ้โห rainbow มาเลย <coughs> ใช้ได้นะอันนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้แม่งก็โอเค เข้ากับ skin สีของลุงดิดำล้วน อันนี้ก็ได้ เฮ้ยลุงว่ามันแบ่ง layer สีค่อนข้างสวยนะพอมันสุ่มไปเรื่อยๆ มันก็มีเนี่ยเห็นนะสีลุงว่ามันใช้ได้เลยนะ แล้วสีมันสดด้วยเพราะว่ามันแบ่ง layer แบบในlayer หลัก layer ขอบใช่ไหม layer ตรงกลางแล้วก็ layer สี energy เห็นไหมมันเอามาแต่งสีให้มันแบบ contrast กันได้หลายเฉดมากๆเลยเนี่ยอันนี้ก็สวยเนี่ย ให้แต่งเป็นโทนแบบชมพูขาวทองอะไรเงี้ยแม่งคือได้เลยนะ โอเคอ่ะคือแบบใครที่สมัคร Twitch Prime ไว้นะครับ หรือว่า Prime Video ไว้ก็อย่าลืมไปกดรับนะของดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รับภายในเดือนนี้ก็จะอดเลยนะเพราะว่ามันหมดเขตในแต่ละเดือนก็จะเป็นของแต่ละเดือนไป แต่ถ้าพลาดรอบนี้ไปแล้วเนี่ย มันน่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแหละ แต่ว่าจะกลับมาใน <laughs> รูปแบบของอะไรรู้ไหม รูปแบบของเอา Regal Aya ไปแลกเอาอะซึ่งก็มันก็คงจะดูไม่โอเคเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครต้องแบบแทนที่จะแบบเอ้ย เราสมัครรายเดือนเดือนละ149 บาท แล้วกดรับมาได้ทุกเดือนเลย กับการที่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ Regal Aya แบบต่อให้มันจะอันละแบบหลักสิบอะแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มอะสู้สมัครแต่ละเดือนแล้วก็ได้ดูวิดีโอด้วยแล้วก็ได้แบบมากดรับของต่างๆ จากในเกมต่างๆ ไม่ใช่แค่ Warframe นะ หลายๆเกมก็เหมือนแบบสามารถที่จะเอา Twitch Prime ไปกดเคลมรางวัลได้ก็ลองดูแล้วกันนะ ลุงว่าคุ้มอยู่สมัคร Twitch Prime นี่ช่วยขายของเลย ถามว่าได้ค่าคอมไหมก็ไม่ได้หรอกแต่ว่าขายให้นะอ่ะ โอเคครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมครับ